สวัสดีค่ะ เบิ่งแม่น้อยสิพามาจอบเบิ่งนก มาอยู่หน้าบ้านเลยเด้พี่น้อง เพิ่นมาเฮ็ดรังใส่ หน้าร้านตัดผ้าแม่น้อยเลย เนี่ยแนมเห็นบ่คะ เลากำลังฟักไข่ค่ะ <laughs> โอ้ย อยู่หน้าบ้านเลย อยู่หน้าร้านตัดผ้าเลย ฝนตกสองสามมื้อพี่น้อง ใบไม้เริ่มแตกละ แต่ว่าคำว่าสิ้นเดือนมานี่มันก็สิ มันก็สิเข้าหน้าแล้ง สิร้อนขนาดเดะบัดนี้ ก็สิได้รดสวนอย่างเต็มรูปแบบเดะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็อากาศเย็นอยู่ เพราะว่าฝนตก ฝนตกแล้วบัดนี้ก็หนาว มื้อนี้เพิ่งแดดออกก็ยังเย็นเย็นอยู่ค่ะ แต่ว่าแม่น้อยน่ะมักอากาศเย็น อยากให้หนาวไปเลยแหม บ่อยากให้แบบแห้ง ถ้าแห้งนี่ โอ้ย ร้อนขนาด เห็นละอันซอนนก ยามมื้อเช้าเลามากินนั่น เลามากินรำอยู่นี่ค่ะ อันไอ้รำข้าวโพดเอาไว้ให้งัวนะค่ะ บัดยามมื้อเช้านี่นกมาเต็มหน้าบ้าน ตั้งแต่คนบ่ทันได้ตื่นพู้นล่ะเพิ่นมาจอบ ฮอดมาเฮ็ดรังใส่หน้าบ้านเลย ลมโซยโซยพี่น้อง เบิ่งเด้อจักหน่อยนี่มาเอาบักยมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งบักยม หลายแรง เนี่ย อยู่หน้าร้านนี่ก็มี เอานั่ง ออกมานั่งซ้อมนก เอางั้นแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ